สวัสดีค่ะทุกคน มาถึง อี พี สุดท้ายของทริปเที่ยวญี่ปุ่นของเราแล้วนะคะ วันนี้กินเที่ยวเดี่ยวกับจอยจะพาไปรวบตึงแหล่งกินแหล่งเที่ยวย่านโอซาก้า เรามีเวลาหนึ่งวันเต็มกับการเดินช้อปปิ้ง เก็บตกร้านอาหารที่ยังไม่ได้ไปกิน จะมีร้านไหนเด็ดร้านไหนที่ไม่ควรพลาดติดตามได้ในคลิปนี้เลย รวมถึงท้ายคลิปเรามาแนะนำวิธีการเดินทางกลับโดยขึ้นรถไฟนันไกจากนัมบะไปสนามบินแบบง่ายมาก ใครที่มี plan จะไปโอซาก้าติดตามได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา DeawJoyChannel ด้วยนะคะ
แฮ่ตามธรรมเนียมเช้าวันที่เจ็ดนะคะ วันนี้ก็หนึ่งวันที่เราจะอยู่ที่ญี่ปุ่น เดี๋ยวคืนนี้เรานอนที่นี่อีกคืนนึง แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราก็กลับแล้วนะคะ วันนี้เป็นวัน free day ที่เราจะไปเดินเล่นรอบๆนัมบะ แล้วก็ชินไซบาชิ Dotombori เพื่อที่จะช้อปปิ้งทั้งวันเลยนะคะ วันนี้เราจะซื้อของ เดี๋ยวพาไปอัปเดตตลาดในย่านชินไซบาชิกันนะคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่นัมบะยาสกะจินจานะคะ เป็นศาลเจ้าอยู่ อ่า เป็นรูปหน้าเขาจะเป็นเหมือนรูปสิง สิงโตเนาะ ใครมาโอซาก้าส่วนใหญ่ก็จะต้องแวะมาถ่ายรูปแล้วก็มาไหว้พระขอพรที่นี่นะคะ ลงสถานีไดโกคุโจแล้วก็เดินมาประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ เขาก็จะมาเขียนขอพรสามารถขอพรเรื่องการงาน เรื่อง เรื่องเรียน ขอพรได้ที่นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปยืนไหว้ตรงนี้นะคะ
นี่นะครับ
แล้วก็ถ่ายรูปได้เลย นักท่องเที่ยวเยอะนะคะที่นี่มีทั้งคนไทย เกาหลี แล้วก็ยุโรปนะคะนะคะ ก็นัมบะยาสกะจินจานะคะ ในนี้ก็แบบว่ามาไหว้พระขอพร แล้วก็สามารถที่จะแบบว่าบูชา อันนี้เรา เราได้ตุ๊กตาดารุมะไปนะคะ ความหมายอะเราก็ไม่แน่ใจหรอกว่าคืออะไร แต่ก็คือน่าจะเป็นเรื่องแบบเรื่องให้โชคดี แล้วก็คุ้มครองให้ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย จะไม่มีภาษาอังกฤษเลยนะคะ เราก็จะไม่รู้เลย แต่ว่ามีมุมให้ถ่ายรูปมีดอกซากุระอยู่ด้วยนะคะ นี่ยังสวยอยู่เลยนะยังสวยอยู่เลย สีชมพูเลยนะต้นนี้เนาะชมพูพิงค์เลยอ่ะ
อืม
อืมตรงนู้นก็มีนะคะ พาไปดูพาไปดูตรงนี้นี่ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งจากคนละดอกกับแบบแบบต้นเมื่อกี้นะคะอันนี้ก็จะมีอยู่นิดหน่อยสามารถมาเขียนแบบว่า
อืม
เขียนขอพรอะไรอย่างเงี้ยนะน่าน่าจะนะคะ ก็ขอพรนะคะ จะมีรูปเทพเจ้า เป็นรูปสิงโตแบบนี้แล้วก็เขียนขอพรตรงนี้นะคะแล้วเราก็ไปไหว้ขอพรแล้วก็
อืม
ไปแขวน ค่ะก็เอาความโชคดีไปฝากทุกคนด้วยนะคะที่ดู DeawJoyChannel ด้วยนะคะ สำหรับทริปญี่ปุ่นทริปนี้นะคะแล้วก็มาที่ศาลเจ้านัมบะยาสกะจินจานะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งกันไปหาอะไรกินกันต่อ
โอเค ไปรอมานานแล้ว
ไปค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปแถวทากาชิมายะนะคะแถวย่านนัมบะนะคะจากศาลเจ้ายายาสกะจินจาเมื่อกี้นะคะตอนนี้ก็ติดติดไฟแดงรอข้ามถนนอยู่นะคะนี่ให้ดูบรรยากาศสี่แยก ตอนนั้นเรามาเราก็มาเดินแถวย่านเดนเดนทาวน์ถามไปแถวย่านนัมบะเราก็แบบมั่วๆไปนะเราก็เดินเดินได้อยู่เพราะเราไปตามหากอซิลล่ากันนะคะ ปีนี้เราไม่ได้ไปตามหากอซิลล่าแล้ว เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินหากาแฟกินก่อนแล้วก็ไปช้อปปิ้ง อ่าตอนนี้นะคะเราอยู่แยกนัมบะตรงหน้าทากาชิมายะเลยนะคะ ก็เมื่อกี้เราแวะกินข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ไปซื้อตั๋วกับ พรุ่งนี้สำหรับจาก เอ่อนัมบะไปที่สนามบินคันไซนะคะซื้อตั๋วนันไกแบบ reserve seat เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆเดี๋ยวเราก็จะเริ่มช้อปปิ้งกันแล้วนะคะ ช้อปปิ้งยาวๆไปถึงตอนตอนเย็นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูตั้งแต่ซอยตรงนี้เลยอีบิสุบาชิซูจินะคะเป็นถนนย่านชินไซบาชิที่จะเดินตรงเข้าไปก็จะเป็น Dotombori นะคะเส้นนี้ก็จะมีแบบว่าช้อปปิ้งร้านค้าต่างๆเยอะแยะเลยนะคะ โอเคดูบรรยากาศตอนนี้นะคะ อุณหภูมิตอนนี้ ยี่สิบ องศา แต่ว่ามีลมก็เย็น อากาศเย็นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เข้าซอยนี้เลย เดี๋ยวเปิดวอล์กไปดูร้านค้าต่างๆไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ยนะคะ ดูคิวดิ ร้านเนี้ยขนมจีบซาลาเปาอร่อยนะ เราเคยซื้อไปกินแล้ว ทางนี้ก็ไปได้เหมือนกัน ค่ะ ร้านแบรนด์เนมมือสอง อันนี้เขานอกจากซาลาเปาแล้ว อันนี้เขาจะมีขายอาหารด้วยนะ เป็นแบบเป็นร้านเป็นเป็นข้าวกล่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะ มี เอ บี ซี นะคะ
อืม
เอ บี ซี มา รถก็พาไปดูรองเท้า
ครับ
มีแวนนะคะ ร้านนี้แวนเยอะ คนเยอะ เอสิ นิวบาลานซ์ กินอีกแล้ว
เดินยังไม่ไปไหนเลย
ก็ดูดิมันน่ากินไหมล่ะ มันหวานญี่ปุ่นน่ะ เผาอ่ะ มันเผาอ่ะ แล้วก็อยากกินไดฟูกุสตรอเบอรี่ด้วย
นี่ฮะ โคตรน่ากินเลย น่ากินมาก เม็ดละสามร้อยห้าสิบนะครับ สามร้อยห้าสิบเยน อ่า น่ากินสุดๆครับ คุณเสียพรเขาต่อแถวอยู่ เดี๋ยวลองดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง
Oh, sorry, sorry. No, no chocolate. Uh, this one. Yeah. เขาเขาเปลี่ยนเป็นเอามันแบบนั้นกับไดฟุกุนะ อันนี้ก็น่ากิน
ไอ้มันไอ้มันที่เป็น
ไอ้มันนี่ก็น่ากิน เท่าไหร่อ่ะ ห้าร้อย แปดร้อยห้า แปดร้อยห้าสิบจริงๆอยากกินอันนั้นแต่กลัวมันกินยากเพราะมันมีครีมด้วยแล้วก็เป็นมันบดเป็นเป็นเป็นอัน
ก็มันเลอะ
ได้แล้วนะคะไดฟุกุเดี๋ยวเรายืนกินตรงนี้แหละโอ้ยเย็นน่ะดูดิ
ชิมแล้ว เป็นไงบ้าง
มันนิ่มแล้วมันก็เย็นแล้วมันก็นุ่มมากอ่ะลองดูสตรอเบอรี่แม่ให้ เป็นไง ได้ยินเสียงไหม ตากล้องอ่ะ มีความตาลไง ขนมกินเล่นนะคะ ก็เหมือนมันเชื่อมอ่ะแต่มันเชื่อมแบบกรอบๆนะ
เหมือนมันรังนกบ้านเราอะ
เออเออเอออารมณ์มันรังนกบ้านแต่มันเป็นมันเผาญี่ปุ่นนะคะ มันมีอ้อ
ตอนนี้โออีกแล้วครับ
ไป ได้กินแล้วซาลาเปาปู ได้กินวันสุดท้ายจะกลับพอดี อ่ะตังทอนห้าร้อยเยนเอาไหมลูก จะกินปะกินด้วยกัน กินด้วยกันก็ได้เนาะมันร้อนอ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่อาดอมถือนี่แป๊บนึงลูก นี่นะคะ นี่หน้าร้านนี้เลยนะคะ เดี๋ยวดูก่อน
อือหื
นี่เนื้อปู
อ
อ่าคนละครึ่ง กลิ่นนะ อร่อย อร่อย
ลูกเท่าไหร่
ห้าร้อยเยน
เราถามสิบบาท
ถือว่าเป็นซาลาเปาที่แพงสุดเท่าที่เคยกินเลยนะ
อืม
ลูกละร้อยสามสิบบาทเนี่ย
อยู่ตรงแยกคูริโกะเลยนะร้านเนี้ย
ใช่ ซ้ายมือตรงข้ามป้ายบริโกะเลยหน้าร้านสตาร์บัค
อันนี้หน้าตาบัคครับ อันนี้ปู
แวะมาชิมกันได้นะคะ
โอเคเดี๋ยวเราดูต่อไปครับช้อปปิ้งยังไม่จบ ยังไม่ได้ช็อปเลยกินอย่างเดียวเลยเนี่ย
โอเคค่ะ
โอเค
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ได้เวลาช้อปปิ้งกันจริงๆแล้วนะคะ ก็ถึงที่ดองกิเต้แล้ว
ดองกี้
หรือเราก็จะเรียกสั้นว่าดองกี้นะคะ เป็นร้านที่ นักท่องเที่ยวทุกคนต้องมา เพราะว่ามันมีทุกอย่าง everything จิกเบลอยู่ที่นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
อืม ไปดอม
ในที่สุดก็ได้กินนะคะทาโกยากิ มาถึงคิวว่างพอดีก็เลยมาหยอดตู้นะคะหกร้อยห้าสิบเยนนะคะ เนี่ย ร้านนี้เรายังไม่เคยกินเนาะเราก็เรามาลอง ดูซิว่าจะอร่อยไหมนะคะ โอ้ดูดิอันนี้น่ากินอ่ะนี่นะคะเราได้คิวแล้ว ประมาณแปดลูกไหม เฮ้ยดูปลาหมึกอันนั้นอ่ะปลาหมึกใหญ่มากเลย เขาเหมือนใส่เหมือนถั่วป่ะลูก
อืม
เราได้แล้วเหมือนเขาใส่ถั่วเหลืองเนาะ
อะไรสักอย่างที่มันกรอบ
เออเป็นกรอบ อาริงาโตโกไซมัส นี่เลยมายืนกินหน้าร้านมาแต่มันต้องร้อนแน่เลยเนาะ
อืม
โอ้นี่ อุ้ยดูควันดิดูควัน กินได้แค่นี้เพราะว่ามันร้อนมาก ดูความ นี่นะคะทาโกยากิร้านนี้เลย ทาโกยากิที่ฮาชิบันนะคะ อยู่ที่Dotombori จะเห็นลูกทาโกะลูกใหญ่ๆนี่ เอกลักษณ์ของร้านนี้เหมือนเขาจะมีเหมือนเป็นเม็ดๆอ่ะ เหมือนข้าวหรืออะไรสักอย่าง กรอบๆ โปะด้านบนนะคะ แล้วก็เนื้อทาโกะเขาแบบว่า ร้อนร้อนร้อนเลย อร่อยมาก เย้ได้กินแล้วเทนเย็นปังที่เราตามหามาตั้งแต่ <laughs> วันแรกที่เรามาเดินมาทุกวันเดี๋ยวไม่ได้กินเพราะว่ามันหมดแล้วมันก็ปิดหนีเราไป วันนี้เราได้กินแล้วนะคะ ชื่อร้านเทนเย็นปังก็จริงแต่ว่าอันละห้าร้อยเยนนะคะข้างในก็จะเป็นไส้ชีสนะคะ เอาเลยไหม
เอาเลย
มันร้อนนะเนี่ย อืม อืม มันคือขนมไข่อะ แต่ว่ามันอร่อยนะตัว
เราไม่สามารถจะซื้อฝากใครได้นะ ต้องมากินด้วยตัวเอง อือหือ หมดกัน ตอบได้ไหม พูดหน่อยดิ พูดอะไรบ้าง ดอมแม่ไม่พูดกับพ่อเลยว่ะ
โคตรฟินอะ
ยังไม่หยุดยืดเลยอ่ะ อือหือ ยังยืดอีก เออ ถึงลาดพร้าวพอดีเลย
อ่ะ มันอร่อยนะ อืม
อือหือ ยืดครับ ยืดจากโอซาก้าเลย
อย่าอย่าพอพอแล้ว พอแล้ว น่าเกลียด
ถึงกรุงเทพแล้ว อืม
อ่าค่ะเช้าวันที่แปดนะคะ <laughs> ที่ญี่ปุ่นวันนี้เป็นวันที่เราจะต้องเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งเดี๋ยวเรารอเราซื้อตั๋วรถไฟนันไกเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราอยู่ที่สถานีนันบะนะคะ เราซื้อไว้เที่ยวเวลาเจ็ดโมงเนาะ
เจ็ดโมง นี่ครับกระเป๋า
งอกขึ้นมาอีกแล้ว
งอกทุกปีเลยปีนี้งอกใบเล็ก ทุกปีจะงอกใบใหญ่
<laughs> ก็ใครมาญี่ปุ่นแน่นอนต้องมีกระเป๋างอกกันทุกคนนะคะ เราก็ไปได้กระเป๋าใบใหม่มาที่ดองกี้เนาะ
อืม
ได้ของ outdoor มานะคะ ในราคาที่แบบประมาณ สองพันกว่าบาท
อืม
อืม ถูกค่ะ เอ่อ เดี๋ยวเรารอขึ้นรถไฟนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนั่งจากนันไกไลน์ไปลงที่ airport ที่คันไซ airport เลยนะคะ วันนี้ flight บินเราประมาณเกือบเกือบสิบเอ็ดโมงเนาะ แต่ว่า
สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า
ใช่แต่ว่าเราเช็คอินออนไลน์มาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราก็จะต้องไปดูเรื่องโหลดกระเป๋า เพราะเราก็ไปลุ้นว่าน้ำหนักเราจะเกินไหมนะคะ เพราะว่าก็จะมีติดตัวกันขึ้นเครื่องอีกคนละเจ็ดโลเนาะ
อือหือ
ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าน้ำหนักจะเกินไหมนะคะสำหรับทริปอ่าญี่ปุ่นปีนี้นะคะ จัดเต็มในเรื่องของการกินแบบว่า อยากกินอะไรได้กินหมดเลยอะรอบเนี้ยเนาะ ค่ะ ก็เป็นทริปที่เรา เอ่อมาเที่ยวเองนะคะ ก็พาทุกคนมากินเที่ยวเดียวกับจอยนะคะ ตามสไตล์ช่องของเรายังไงก็ถ้าถูกใจคลิปของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ช่องเราด้วยนะคะ ที่สำคัญเราเพิ่งทำเสื้อช่องเรามาด้วยนะ
อืม
เออถ้าใครอยากได้เสื้อนะคะ ก็ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาในในใน YouTube ให้เรานะ ถ้าแบบยังไงก็ทักเข้ามาคุยกับเราได้นะคะ เราก็จะมีถ้าเป็นผู้โชคดีแล้วกันเนาะ
อืม
เราจะมีการสุ่มแล้วก็แจกเสื้อไปให้กับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดเราถูกใจคอมเมนต์เนาะถ้าเราถูกใจคอมเมน่ต์ทุกๆคลิปวิดีโอของเรา
บ้านด้วย ใช ใช่ทุกๆคลิปวิดีโอเริ่มตั้งแต่คลิป Japan นี้เป็นต้นไปเลยนะคะ ถ้าใครคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นหรือว่ามีเอ่ออยากจะดูคลิปเกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามีคอมเมนต์เกี่ยวกับการทำคลิปของเราว่าเออไปตรงนี้ตรงนี้แล้วไปตามรอยเราแล้วเป็นยังไงบ้างมาแชร์ประสบการณ์กันอะไรเงี้ยนะคะ เราก็จะส่งนะคะจับผู้โชคดีแล้วก็จะส่งเสื้อไปให้ถึงบ้านเลยนะคะ
อืมหรือหรือหรือว่าท่านใดที่จะให้เราไป ไปแชร์ประสบการณ์นะครับก็แนะนำได้นะว่าให้เราไปที่ไหน
ใช่อยากให้เราไปเที่ยวไปรีวิวอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะ
ไปยังไง
ก็ฝากติดตาม DeawJoyChannel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเดี๋ยวพบกันที่กรุงเทพค่ะบ๊ายบายค่ะ